สวัสดีครับผู้ชมนะครับผู้ติดตามทางช่อง YouTube นะครับผมอาจารย์ทวีลายมือคือแผนที่นะครับก็เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาวิเคราะห์กันลายมือกันในรูปแบบของระบบเมทริกซ์นะครับระบบเมทริกซ์คืออะไรนะครับก็จะอธิบายให้เจ้าของลายมือนะครับได้รู้นะครับว่าถ้าเกิดมาทำที่สำนักงานเนี่ยนะครับระบบเมทริกซ์ที่เต็มรูปแบบเป็นอย่างไรนะครับอันดับแรกครับที่เราดูก็คือเรื่องของการวัดมือนะครับวัดเพื่อหาอายุปัจจุบันนะครับว่าอยู่ตรงไหนของมือนะครับก็จะได้รู้นะครับว่าเครื่องหมายในขณะนี้นะครับในเรื่องของจุดอายุที่อยู่เนี่ยอยู่ตรงไหนของมือไปเจอเครื่องหมายดีและไม่ดีนั่นเองนะครับ เมื่อรู้นะครับว่าจุดอายุอยู่ตรงไหนแล้วนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นการทาหมึกนะครับทาหมึกเพื่อเห็นเส้นเล็กๆที่เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเนี่ยนะครับจะได้ชัดเจนนะครับจะได้มีความชัดเจนในเรื่องของ เส้นลายมือนะครับบางทีบางทีบางท่านเนี่ยมือเล็กๆบางๆจะมองไม่ค่อยเห็นหรอกครับมือขาวๆพวกนี้จะมองไม่ค่อยเห็นเส้นแต่ถ้าเกิดทาหมึกเข้าไปมันจะเส้นมันจะเยอะนะครับ สอง หลังจากการวัดมือทามือเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะอีกส่วนหนึ่งก็จะกดลงที่กระดาษนะครับแบบนี้นะครับเพื่อที่จะได้เป็นรูปมือแบบนี้ขึ้นมานะครับสามขั้นตอนนะครับก็คือการวัดมือนะครับแล้วก็ทาหมึกแล้วก็ พิมพ์มือแบบนี้นะครับ ส่วนเส้นสีแดงที่เห็นนะครับนั่นคือจุดอายุปัจจุบันของเขานะครับที่ ขณะนี้ของเขานะครับ ลายมือตัวอย่างเนี่ยนะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับเหนือเส้นสีแดงนั่นคืออนาคตนะครับใต้เส้นสีแดงนั่นคืออดีตที่ผ่านมาสามารถนะครับที่จะดูเรื่องอดีตได้นั่นเองนะครับ อดีตอนาคตถ้าเกิดอดีตมีความแม่นยำอนาคตก็ยังมีความแม่นยำแน่นอนนะครับนี่คือลักษณะของการมาทำมาดูที่สำนักงานเท่านั้นนะครับจะมีความแม่นยำในเรื่องของจุดอายุปัจจุบันว่าอยู่ตรงไหนนะครับมันก็เลยเหมาะที่จะ มีการดูในเรื่องของลักษณะการมีความเสี่ยงในเรื่องของที่จะไปลงทุนนะครับท่านใดก็ตามนะครับที่กำลังจะมีการลงทุนที่ใช้ต้นทุนค่อนข้างที่จะมากนะครับก็เหมาะที่จะมาทำที่สำนักงานนะครับไม่เหมาะที่จะดูแบบนี้นะครับแบบนี้เป็นแค่การกะนะครับให้รู้เป็นชะตาชีวิตโดยรวมเฉยๆนะครับแบบนี้ไม่ถือว่า แนะนำไม่แนะนำในเรื่องของการดูแบบนี้นะครับ แต่นะครับสิ่งที่ได้ประโยชน์ในเรื่องของตัวนี้ก็คือบางทีบางท่านอยู่ไกลนะครับไม่สามารถที่มาที่สำนักงานได้เนี่ยก็ให้รู้นะครับถ้าเกิดมีช่วงที่คุณเป็นมรสุมนะครับคุณจะฝ่าไปช่วงไหนได้นั่นเองนะครับทุกคนย่อมมีมรสุมย่อมมีอุปสรรคนะครับแบบนี้ถือมาไล่เรียงกันในเรื่องของลายมือนะครับมือนี้นะครับอายุของเขาก็ เดี๋ยวนี้สามสิบสองปีย่างสามสิบสามนะครับสามสิบสองย่างสามสิบสามถ้าพูดตามลายมือก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับเรื่องของลายมือนะครับก็ ยังไม่มีอะไรที่เสียหายนั่นเองคือไปได้เรื่อยๆนะครับตั้งแต่อายุยี่สิบแปดขึ้นมาเนี่ยนะครับถือว่ามาได้เรื่อยๆแต่พออายุประมาณสักสามสิบห้าเนี่ยนะครับสามสิบห้า สามสิบหกนะจะเกิดการปรับเรื่องของงานนะครับแบบนี้มีการปรับเรื่องของงานมีการกำลังจะคิดจะออกมีการกำลังจะไปทำแบบนี้นะครับเดี๋ยวค่อยมาไล่เรียงกันนะครับว่าลายมือแบบนี้มีอะไรบ้างนะครับทีนี้มาดูเรื่องของเนินก่อนนะครับมือนี้นะครับมืออิ่มอูมนะครับเต็มแบบนี้ถือว่าสิ่งที่นะครับจะสำเร็จได้นะครับมือนี้ถือว่าอันดับแรกครับคือสิ่งที่ควรจะทำเองนะครับเรื่องของการงานไม่ว่าจะทำงานอะไรนะครับมักจะสำเร็จนะครับเพราะ เส้นทุกเส้นในมือนะครับถือว่ามีคุณภาพนะครับคุณภาพในที่นี้หมายถึงว่ามันมีพลังนั่นแหละครับ ทีนี้มาดูที่ เส้นนะครับ เส้นแบบนี้มีพลังนะครับเส้นพลังก็คืออานุภาพของการให้เนี่ยนะการที่มันจะเกิดผลเนี่ยนะครับ สูงสุดนะครับอย่างเส้นจิตใจนะครับตรงนี้โอ้โหค่อนข้างที่จะใหญ่มากนะฮะตรงนี้นะครับเดี๋ยวขอย่อภาพกลับไปที่เดิมก่อน โอเคมาดูเส้นชีวิตครับเอ้ยเส้น เส้นหัวเส้นจิตใจนะครับเส้นจิตใจขึ้นเนินพฤหัสแบบนี้ถือว่าเป็นคนที่มีน้ำใจนะครับมีคุณธรรมนะครับ มีการความรับผิดชอบเรื่องของการงานถ้าเกิดทำการค้าขายอะไรนะครับแบบนี้ถือว่ามีคุณธรรมต่อลูกค้านั่นเองนะครับแบบนี้ถือไม่โกงไม่เอาเปรียบนะครับแบบนี้ถือว่าใช้ได้ครับเรื่องของอ่าเส้นจิตใจนะครับที่มีคุณภาพขึ้นเนินเสาแบบนี้นะครับเนินเสาเส้นหนึ่งแล้วก็แยกไปเนินพฤหัสด้วยนะครับแบบนี้ถือว่าจิตใจมุ่งมั่นในเรื่องของการงานและคุณธรรมนั่นเองนะครับสองนะครับเส้นสมองนะครับออกแนวเนินอังคารสูงนะครับแบบนี้ถือว่านะครับ เป็นคนที่มีความตั้งอกตั้งใจสูงนะครับแบบนี้มีความตั้งอกตั้งใจมีความพยายามนะครับมีความกระตือรือร้นนะครับแบบนี้ถือว่าไม่สำเร็จไม่เลิกนะครับแบบนี้ถือว่าใช้ได้ครับเรื่องของมีความพยายามแล้วก็เนินอังคารตรงนี้นะครับก็มีความอิ่มอูมด้วยเมื่อพยายามเสร็จเรียบร้อยนะครับการแข่งขันการต่อสู้ทุกอย่างมันก็สามารถที่จะชนะและก็ผ่านไปได้นั่นเองนะครับ สองนะครับสามไอ้สามพูดผิดนะครับสอง สามก็คือเส้นชีวิตที่มีคุณภาพนะครับแบบนี้เส้นชีวิตที่โอบล้อมเนินสุขที่กว้างแบบนี้นะครับถือว่าเป็นคนที่หนึ่งไม่อมทุกข์นะครับแบบนี้ถือว่าใช้ได้ครับแบบนี้มีความกระตือรือร้นมีความพยายามมีการอยากสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับแบบนี้ถือว่าใช้ได้ครับแนวทางที่ออกไปในลักษณะของมีความสุขนั่นเองนะครับแล้วก็เส้นอีกเส้นหนึ่งที่เป็นพระเอกเลยก็คือเส้นวาสนานะครับเส้นวาสนานี่ขึ้นจากเนินจันทร์แบบนี้นะครับถ้าเกิดทำการค้าการขายอะไรก็ตามนะครับเราแบบนี้ถือว่ามักจะมีลูกค้ารายใหญ่นะครับแบบนี้ถือว่ามีลูกค้ารายใหญ่ถามว่าใช้ช่วยเหลือต่อเนื่องไหมก็ได้เป็นระดับหนึ่งนะครับเพราะมันไม่ขึ้นไปสุดในเส้นเดียวแต่มันไม่ได้พิมพ์ก็ไม่มั่นใจนะครับเส้นนี้กำลังจะเชื่อมต่อเป็นเส้นเดียวอันนี้ก็ถือว่าค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ให้รู้ว่ามือแบบนี้นะครับถือว่ามีโอกาสนะถ้าเกิดการค้าการขายเนี่ยนะครับ ลักษณะของลูกค้านะครับเป็นรายใหญ่นะครับ แบบนี้ถือว่าใช้ได้ครับไม่ถือว่าอะไรเสียหาย แล้วก็จริงเส้นวาสนาผู้อื่นอย่างนี้ก็ถือว่าเกิดจากเส้นชีวิตมันก็ต้องพึ่งจากการกระทำเราด้วยนะครับ แบบนี้ถือว่าใช้ได้ครับ แบบนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยในมือขวานะครับ ไม่ถือว่าเสียหายออกแนวทางที่ดี เพราะมันไม่มีเส้นตัดในมือขวานั่นเองนะครับ จะตัดช่วงนี้ช่วงเดียวนะครับ เส้นนี้เพราะว่าผมไม่ได้ เขียนไว้นะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นแนวตัดนะครับ ให้เรียกว่าเป็นเส้นสมองนะครับ ตรงเส้นสมองถือว่าเป็นแนวตัดตัดแบบนี้ถือว่าไม่เสียหายแต่เป็นลักษณะของการลงทุนและการปรับระบบงานนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูที่จุดอายุที่จะไล่เรียงนะครับ จุดอายุเดี๋ยวนี้ของเขา สามสิบสอง ปีน่าจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ทีนี้ไปดูขอขยายภาพนิดหนึ่งนะครับ จุดอายุน่าจะอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ อยู่ช่วงนี้นะครับ พออายุประมาณ สามสิบสอง สามสิบสาม ขึ้นมาไม่มีอะไรนะครับ สังเกตนะครับ เส้นก็มาเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับ แบบนี้ถือว่าถ้าเกิดการงานก็คือทำงานอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะทำงาน ขึ้นงานไปได้เรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะถือว่ามาทำงานได้เรื่อยๆ แต่พอมาถึงตรงนี้นะครับ มันอยู่ตรงนี้นะครับ เรื่องของการงาน จุดนี้จะเกิดเรื่องของความเครียดและเรื่องของการงานแล้วนะครับ อายุประมาณนะครับ ประมาณ สามสิบหก นะครับ สามสิบหก เนี่ย สามสิบห้า ย่าง สามสิบหก เนี่ยนะครับ สามสิบห้า นี่เริ่มจะเครียดแล้วครับ เพราะเส้นทำมุมเป็นลักษณะบีบคว่ำแล้ว แล้วเป็นเส้นตัด ตัดแบบนี้ถือว่ามีโอกาสที่จะออกงานสูงมากนะครับ แบบนี้พยายามนะครับ ก็ต้องดูนะครับว่าถ้าเกิดจะออกงานแล้วนะครับ อนาคตของเรานะครับ เรื่องของการงานการต้นทุนที่เราจะไปลงทุนมันมีอะไรบ้างนะครับ แต่ให้รู้นะครับ ถ้าเกิดไม่ออกงาน ตรงนี้ถือว่าปีนั้นบริษัทเขาจะมีการปรับนะครับ แบบนี้ถือว่ามีการปรับความรับผิดชอบเรื่องของการงานให้คุณมากกว่าหนึ่งอย่างนะครับ จากเดิมทำอยู่สองอย่างนะครับ จะมีเป็นสามอย่างสี่อย่างแล้วทีนี้หมายถึงว่าให้ลักษณะไม่ใช่ว่าเป็นจำนวนตัวงาน แต่ให้รู้ว่างานที่คุณทำจากเดิมหลังจากนั้นอายุประมาณสัก สามสิบหก เขาจะมีการปรับ ให้งานคุณมากขึ้นนะครับ แบบนี้ถือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็นคนที่มีความรับผิดชอบงาน แล้วก็มีความทำงานอะไรก็สำเร็จนะครับ แบบนี้กลายเป็นว่าเจ้านายนะครับ แบบนี้ถือว่าเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาเชื่อใจนั่นเองนะครับ แบบนี้นะครับ ถือว่าเจ้านายแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขา ดูนะครับ แบบนี้เขาเชื่อใจเรานะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับที่พูดเผื่อเป็นช้อยหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดออกงานแบบนี้ถือว่ามีการปรับเป็นการลงทุนอายุประมาณสัก สามสิบหกเนี่ยนะครับ ปรับการลงทุนและมีการเสียเงินนะครับ เงินก็คือลักษณะการลงทุนนี่นะครับ เราก็ต้องซื้อข้าวซื้อของซื้อการลงทุนหลังจากนั้นการลงทุนถามว่าไปได้ไหมไปได้แน่นอนครับ แบบนี้ถือว่านะครับ กิจการไปได้นั่นเองนะครับ ทีนี้แต่ว่าไปได้นะครับ มันจะไปได้ไม่กี่ปีก็คือนะครับ ทีนี้มาดูจุดอายุตรงนี้นะครับตรงนี้อายุประมาณสักนะครับกะด้วยสายตาตรงนี้น่าจะประมาณอายุสัก สี่สิบเอ็ด นะครับ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด ตรงนี้จะเกิดปัญหาเรื่องของ ธุรกิจแล้วนะครับ ตรงนี้ถือว่าเกิดการลงทุนซ้ำอีกนะครับ อาจจะเป็นการลักษณะการขยายทุนอีกรอบนึง เพราะงานของเนินเสาตรงนี้มันถือว่าไปได้นะครับ แบบนี้ถือว่าเป็นไรนะครับ ตรงนั้นถือว่าเป็นการขยายทุนหรือนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือการค้าการขายช่วงนั้นนะครับ เกิดการฝืดเคืองนั่นเอง หรือสองอาจจะเป็นลักษณะของคู่แข่งนะครับ ก็จะเป็นแนวนี้ไปนี่ผมพูดถึงเรื่องของลักษณะของ ค้าขายนะครับ ทีนี้พูดถึงเรื่องของการงานนะครับ เรื่องของการงานเมื่อกี้พูดถึงเรื่องของการขยายงานที่บริษัทจะมีความ จะมีการปรับแล้วทำให้เรารับผิดชอบงานมากขึ้น แต่พอถึงอายุตรงนี้นะครับ ตรงนี้ถือว่าอายุ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ ตรงนี้จะเป็นการเบื่อนะครับ แบบนี้ถือว่าเริ่มเบื่อแล้วครับ ทีนี้เริ่มอยากจะออกแล้วนะครับ แต่เมื่อถือถ้าเกิดทำนะครับ ตรงนี้อย่าเพิ่งออกนะครับ ถ้าออกตรงนี้ถือว่าไปทำอะไรก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ ถ้าเกิดจะออกอายุประมาณสัก สี่สิบ สี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ ถือว่าไปทำแล้วเนี่ยมันไม่ประสบผลสำเร็จก็คือถ้าเกิดไปทำนะครับ เกิดการขาดทุนได้นะครับ ช่วงนั้น ถือว่าช่วงนั้นเป็นช่วงอุปสรรคของชีวิตนะครับ แบบนี้ถือว่าเป็นเส้นกรรมนะครับ แบบนี้สามเส้นหลักเนี่ยนะครับ ตรงนี้ถือว่าช่วงนั้นเป็นเจ้ากรรมนายเวรนะครับ แบบนี้ถือว่าแม้กระทั่งเรื่องของการโดนโกงเพื่อนฝูงเครดิตทุกอย่างนะครับ ช่วงนั้นผู้หลักผู้ใหญ่ที่บอกว่าอ่าต้นที่บอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ดีคนการสนับสนุนดีถึงปีนี้เขาไม่สนับสนุนเรานะครับ แบบนี้นะครับ มันจะเป็นปีๆนะครับ ไม่เหมือนกันทั้งหมด แต่โดยรวมทั้งหมดถือว่าเป็นการสนับสนุนดีเฉยๆนะครับ แต่เมื่อจุดอายุของเราช่วงนี้มันอ่อนนะเขาเรียกว่าจุดอายุมันอ่อนนะครับ ช่วงนี้นะครับการด้วยสายตาน่าจะประมาณอายุสัก สี่สิบ สี่สิบเอ็ดนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อผ่านตรงนั้นไปแล้วปีเดียวนะครับ ใช้คำว่าปีเดียวฝ่ามรสุมปีเดียวหลังจากนั้นการงานของคุณไปได้ครับ แบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดจะทำนะครับ พูดถึงว่าจะทำถ้าเกิดจะทำเรื่องของการทำธุรกิจจริงๆ เหมาะที่จะมาทำที่สำนักงานนะครับ จะได้รู้ว่าเส้นนี้คือเส้นอะไร เพราะมือนี้จะมีแค่เส้นนี้เส้นเดียวที่เป็นอุปสรรคนะครับ เพราะว่าที่เจอมากที่สุดก็คือเรื่องของการลงทุน บางทีบางท่านเนี่ยนะครับ ลายมือสวยทั้งหมดเลย แต่ไปเจอเส้นนี้เส้นเดียวที่มาสำนักงาน ตัดแค่เส้นนี้เส้นเดียวกลายเป็นว่าติดหนี้บานเลยนะครับ พอติดหนี้เยอะๆ เส้นทุกเส้นที่บอกว่าดี ก็กลายเป็นว่า หารายได้มาปิดตรงนี้เฉยๆนะครับ ก็จะกลายเป็นแบบนั้นไปนะครับ ก็ควรที่จะถ้าเกิดจะมีความเสี่ยงก็มาทำที่สำนักงาน แต่ถ้าไม่ทำอะไรมากมายนะครับ เป็นลักษณะของการทำงานก็ให้รู้นะครับ ว่าปีนั้นอย่าไปเสนอผลงานอะไรแค่นั้นเองนะครับ แบบนี้ถือว่าสงบเสงี่ยมเจียมตัวนะครับ แบบนี้นะครับ เจ้านายใช้อะไรก็ไม่ต้องไปถกไปเถียงนะครับ หรือแม้กระทั่งเพื่อนฝูงอะไรก็ตามปีนั้น ถือว่าเขาไม่ดีกับเรานั่นเองนะครับ ก็แค่ปีเดียวนะครับ มือนี้เกิดขึ้นทุกๆคนในโลกนี้นะครับ มีหมดคือเส้นนี้นะครับ ก็ย่อมเกิดปัญหากันนะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของการหยิบยืมเงินกู้เงินทุกอย่างนะครับ มือนี้ก็ควรระวังนิดนึงนะครับ ช่วงนั้นนะครับ ปีนั้นถือว่าถ้าเกิดให้หยิบยืมนะครับ กู้ยืมเราจะไม่ได้คืนนะครับ จะเป็นแนวนั้นไปในเรื่องของ มือขวานะครับส่วนเรื่องของถามว่าโชคลาภการเงินนะครับมือนี้มือขวาบ่งบอกแล้วว่าเกิดจากการกระทำนะครับแบบนี้เหมาะที่จะการกระทำเท่านั้นนะครับจะดีนะครับถือว่าถ้าเกิดการค้าขายคุณก็จะได้ลูกค้าที่ดีนะครับเพราะมีเส้นวาสนาขึ้นจากเนินกันที่สวยงามแบบนี้นะครับถ้าเกิดทำงานนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรมากมายเพื่อนฝูงเจ้านายให้การสนับสนุนนะครับแต่ช่วงนี้นะครับช่วงที่พูดเมื่อกี้ก็คืออายุประมาณสักตรงนี้สามสิบหกขึ้นมาหาสี่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับประมาณสามสิบหกถึงสี่สิบสองเนี่ยประมาณนี้นะครับกะเผื่อๆเลยคือตีตารางช่วงนี้แหละนะครับจะเกิดปัญหาการที่มีความฝืดเคืองนะครับแต่สามหก สามไม่เท่าไหร่นะครับแต่มันเป็นแค่เส้นนี้เส้นเดียวนะครับอันนี้พูดเผื่อเผื่อไว้นะครับให้รู้ว่านะครับ จุดอายุของคุณนะครับเป็นช่วงที่ กำลังจะ เข้ามรสุมช่วงอายุสี่สิบ สี่สิบเอ็ดนั่นเองนะครับตรงนี้ถือว่าถ้าเกิดปรับงาน ในรูปแบบของการงานก็ไปได้ครับแบบนี้ถือว่าช่วงนั้นจะเครียดระดับหนึ่งนะครับเครียดระดับหนึ่งก็จะมีการขยายงานเพิ่มขึ้นหรือถ้าเกิดเครียดแล้วออกมามาลงทุนก็จะขยายงานเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับก็ถือว่าการค้าขายก็ขายของมากกว่าหนึ่งอย่างแล้วครับแบบนี้จะดีนะครับทีนี้มือขวาผ่านไปนะครับไปดูที่มือซ้ายนะครับเรื่องของการงานไม่มีอะไรมากมายนะครับแบบนี้ถือว่าเสียไม่เสียหายนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีด้วยซ้ำนะครับเรื่องของการงานเพราะเส้นดำๆที่ตัดไม่มีนะครับแบบนี้ถือว่าถ้าเกิดมีความสุขกับงานมีความรักงานแบบนี้ยังไงก็มีความสุขนะครับ ทีนี้ไปดูที่มือซ้ายนะครับจะไปพูดถึงเรื่องของมือซ้าย มือขวาเรื่องของการงานไม่มีปัญหาอะไรนะครับจะไปช่วงทีก็มีช่วงปรับช่วงอายุสามสิบหก นะครับช่วงนั้นถ้าเกิดอยู่ที่คุณแล้วเราก็จะอยู่จะออกจะไปนะครับแต่ถ้าเกิดออกก็สามารถไปทำธุรกิจได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวนะครับขอดูไปที่ มือซ้าย <coughs> หายด้วย โอเคนะครับมือซ้ายมาแล้วนะครับมือนี้สังเกตนะครับรูปมือทุกอย่างนะครับนิ้วปลายนิ้วทุกอย่างนะครับถือว่าเป็นมือที่ไม่คดนะครับถือว่าไม่คดไม่เบี้ยวนะครับถือว่าใช้ได้รูปมือนะครับรูปมือนะครับอิ่มอุ่มมือนี้รูปมือได้นะครับนิ้วได้ปลายนิ้วได้นะครับถือว่าแล้วก็ทรงมือทุกอย่างนะครับมือนี้มาสวยที่มือซ้ายเลยนะครับมือขวาก็สวยแต่ว่ามือซ้ายน่าจะสวยกว่านะครับทีนี้มาดูที่มือซ้ายนะครับอันดับแรกเส้นประธานมีอะไรบ้างนะครับ แบบนี้นะครับถือว่า เนินพฤหัสนะครับแบบนี้เป็นคนที่มีจิตใจบุญนะครับแบบนี้ชอบคุณธรรมนะครับแบบนี้เอาเปรียบใครไม่เป็นนะครับไปไหนมาไหนผู้ใหญ่เอ็นดูนะครับแบบนี้มีการศึกษายิ่งไปเรื่องของธรรมะยิ่งของคุณธรรมยิ่งดีมากๆนะครับมือคนนี้นะครับสองก็คือเนินเสานะครับเนินเสาตรงนี้ไม่มีเส้นตัดอะไรมากมายนะครับเรื่องของความสุขน่าจะหายได้จากการจิตใจ นะครับก็คือหนึ่งถ้าเกิดรู้จักเรื่องของธรรมะเรื่องของพระธรรมทุกอย่างยิ่งจะดีมากๆนะครับมือนี้นะครับสองก็คือเนินอาทิตย์นะครับเนินอาทิตย์มีเส้นตั้งแบบนี้ถือว่าสังคมที่เราคบนะครับสังคมที่เราอยู่นะครับถือว่าให้การยอมรับนั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับเหมือนนี้ก็เนินพุธนะครับถือว่าเป็นเนินที่อิ่มนะครับแบบนี้แต่ว่าเส้นมันค่อนข้างที่ยังยังไม่ชัดเจนนะครับแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับอิ่มแบบนี้ก็ถือว่าทำได้นะครับเรื่องการค้าขายนะครับทำมาค้าขายก็ได้นะครับแบบนี้แล้วอย่างหนึ่งข้อดีก็คือเส้นประธานหลักก็คือเส้นนี้แหละครับเนี่ย นะครับเส้นวาสนาที่ขึ้นจากเนินจันทร์ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับแบบนี้ถือว่าดีมากๆเลยครับแบบนี้ถือว่าหนึ่งถ้าเกิดมีครอบครัวนะครับแฟนดีลูกดีอยู่แล้วนะครับถามว่าลูกผู้ชายหรือลูกผู้หญิงดีนะครับอันนี้ไม่ระบุนะครับว่าลูกผู้ชายหรือผู้ผู้หญิงดีถ้าเกิดบอกว่าลูกผู้ชายคุณก็จะไปไม่ชอบลูกผู้หญิงถ้าเกิดผมบอกว่าลูกผู้หญิงดีคุณเผื่อมีลูกสองคนคุณก็เดี๋ยวลูกผู้ชายก็จะ ไม่ดีนะครับในความรู้สึกของคุณให้รู้ว่านะครับมือแบบนี้นะครับถือว่า ได้ลูกดีแฟนดีนั่นเองนะครับแบบนี้ถือว่าไม่เสียหายอะไรมากมายนะครับเพราะว่าเส้นคู่ก็ไม่มีเส้นตัดอะไรมากมายแบบนี้ถือว่าใช้ได้ครับ ทีนี้มันไล่เรียงเส้นทุกเส้นนะครับทีนี้เนินบอกไปแล้วนะครับเนินเสาเนินอ่า เนินเสานะครับเนินศุกร์พวกนี้บอกไปหมดแล้วนะครับเรื่องของเนินจันทร์เนินอังคารทุกอย่างมีความต่อสู้มีความอดทนนะครับถือว่าใช้ได้ทุกเนินนะครับมือไม่แฟบไม่แบนถือว่าดีอยู่แล้วนะครับสังเกตนะครับมีความหนามีความอูมมักจะทำอะไรสำเร็จได้นะครับแต่เกิดจากใครบ้างนะครับหนึ่งตัวเรานี่แหละครับเกิดจากเส้นวาสนาขึ้นจากเส้นชีวิตแบบนี้เกิดจากผู้สนับสนุนก็คือคนรอบข้างนี่นะครับบางทีเกิดปัญหาอะไรสามารถที่หยิบจับนะครับช่วยเหลือกันได้นะครับแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้นะครับมาดูไล่เรียงจุดอายุนะครับเรื่องของจุดอายุมีอะไรบ้างเส้นเมื่อกี้เส้นสีเขียวที่ผมทำไว้นี่คือเส้นวาสนาร่วมนะครับแบบนี้ถือว่าเส้นวาสนาสองเส้นนะครับจากที่มันมีอยู่แล้วนะครับแบบนี้ก็ถือว่ามันมีเพิ่มมาอีกนะครับก็ถือว่ายิ่งดีขึ้นไปอีกนะครับเรื่องของเส้นวาสนาส่วนเส้นสีเขียวตรงนี้แนวทางที่นะครับออกแนวทางที่เดินขึ้นจากเนินอังคารนะครับแบบนี้ถือว่าเป็นมือแบบนี้เป็นมือที่ชอบการเสี่ยงนะครับแบบนี้ถือว่าเป็นลักษณะของการแข่งขันนะครับการเสี่ยงนะครับแต่การเสี่ยงนี้ยังไม่ถือประสบผลสำเร็จนะครับมือนี้ต้องอาศัยกรรมใหม่ก็คือการสร้างบุญไปเรื่อยๆก่อนนะครับสังเกตนะครับเส้นนี้จะเป็นลักษณะของเส้นสีเขียวนี้นะครับมันจะยังไม่ทะลุเส้นจิตใจถือว่าการเสี่ยงนี้ยังไม่ประสบผลสำเร็จถ้าเกิดมันทะลุขึ้นมาด้านบนได้เมื่อไหร่อันนี้ถือว่านะครับถ้าเกิดมันมาทะลุถึงนี้ได้เนี่ยแบบนี้ถือว่ามีการเสี่ยงมีผลประสบผลสำเร็จแล้วก็มีโอกาสได้โชคลาภนะครับแต่มือนี้ก็ไม่ถือว่าขี้เหร่นะครับแต่ว่ามันไม่ยังไม่ไม่ยังไม่ถึงอะไรนะครับเรื่องของโชคลาภมันมีอยู่สองช่วงก็ประมาณช่วงประมาณอายุประมาณสักสามสิบเจ็ดเนี่ยนะครับเนี่ยสามหก สามเจ็ดแล้วก็สี่สิบหก สี่สิบเจ็ดขึ้นไปประมาณนี้นะครับแต่ในลักษณะของรูปมือแล้วก็เลขศาสตร์คือวันเดือนปีที่ให้มามือนี้ไม่ใช่ไม่เป็นการเกี่ยวกับการเสี่ยงการเสี่ยงถือว่านะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นบุญมีแต่กรรมบังนะครับถือว่ายังมีบุญมีแต่กรรมบังอยู่นะครับก็พยายามที่จะ สร้างกรรมใหม่ก่อนนะครับสร้างกรรมใหม่ให้ดีนะครับแล้ว มันก็จะได้ผลในภายภาคหน้านะครับแบบนี้นะครับถือว่า ลายมือถือว่าค่อนข้างสวยทีนี้มาไล่เรียงจุดอายุนะครับจุดอายุของเขาอยู่ประมาณตรงนี้นะครับเห็นไหมครับไม่มีอะไรที่ ตัดอะไรมากมายยิ่งดีด้วยซ้ำนะครับช่วงนี้ยังเป็นเส้นลักษณะของ วิกตอรี่เกิดขึ้นอยู่นะครับถึงจะมีอะไรก็ยังสามารถผ่านไปได้อยู่นะครับถึงจะมีอุปสรรคบ้างนิดหน่อยนะครับใช้คำว่าอาจจะมีบ้างนะครับคนเราจะไม่มีอุปสรรคเลยก็เป็นไปไม่ได้ในชีวิตแต่ให้รู้ว่าช่วงนี้ยังไม่เกิดปัญหาอะไรนะครับแต่ปัญหามันจะไปเกิดอยู่ช่วงประมาณนะครับตรงนี้นะครับมันค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับตรงนี้ถือว่า มันปัญหาเรื่องของการบันทึกนะครับภาพเวลาผมย่อมันก็จะเล็กนะครับมีสองไซส์ที่ให้เลือกพอขยายก็ใหญ่เกินนะครับทีนี้มาดูเส้นนะครับจุดอายุของเขาอยู่ตรงนี้นะครับทีนี้อายุของเขาตอนอายุประมาณสามสิบห้านะครับตรงนี้สามสิบห้าย่างสามสิบหกเกิดเส้นตัดตรงนี้นะครับคือเส้นสมองนี่แหละครับเออเมื่อนี้ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับถึงจะเป็นผู้ที่ จิตใจดีนะครับทุกอย่างจิตใจดีทุกอย่างนะครับสิ่งที่เราจะไปทำนะครับก็คืออันดับแรกครับก็คือสิ่งที่เราไปทำเนี่ยนะครับถ้าสมมติว่ายกตัวอย่างเขาถามว่าสิ่งที่จะทำอะไรดีนะครับคำถามนี้มานะครับถ้าเกิดไปค้าขายก็ถือว่าหนึ่งถ้าเกิดค้าขายก็ต้องแก้ไขตรงนี้ให้ได้นะครับตรงนี้ถือว่าเป็นแนวออกแนวทางที่นะครับการพูดจานะครับเหมือนกับปากกับใจจะตรงกันมากเกินไปนั่นเองนะครับก็ควรที่จะระวังนิดนึงนะครับถ้าแก้ปัญหาเรื่องของปากกับใจตรงกันตรงนี้ได้นะครับก็สามารถไปได้เลยนะครับเหมือนว่าเราอาจจะไม่เป็นคนโคตรควันผ่าซากหรอกนะครับแต่ให้รู้ว่าบางทีเราคิดอะไรเราพูดแบบนั้นเท่านั้นเองนะครับก็ควรที่จะระวังนิดนึงนะครับส่วนเรื่องของการค้าขายหรืออะไรที่คุณควรจะไปทำเนี่ยนะครับต้องมีผู้สนับสนุนก็คือมีแฟนนะครับเข้าไปร่วมด้วยอยู่แล้วนะครับถือว่าแบบนี้ถึงจะเหมาะนะครับแบบนี้ถือว่าทำงานร่วมกับแฟนด้วยนะครับถือว่าพอไปได้นะครับใช้ว่า ใช้คำว่าใช้ได้นะครับแบบนี้ถือว่าใช้ได้นะครับยิ่งมีลูกค้ารายใหญ่แบบนี้ถือว่าถ้าเกิดทำนะครับถ้าเกิดเราจะทำคนเดียวอันนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าหนึ่งเส้นวาสนาของคุณถือว่าเป็นผู้สนับสนุนดีลูกค้าดีอยู่แล้วนะครับแบบนี้ ถ้าเกิดทำงานเงินเดือนนะครับจำไว้นะครับก็เหมาะที่จะมาทำงานธุรกิจส่วนตัวของเราด้วยนะครับส่วนอะไรที่เราจะทำได้นะครับการซื้อมาขายไปทุกอย่างนะครับหรือพวกแนวแฟชั่นพวกความสวยความงามพวกเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามเสื้อผ้านะครับแบบนี้ถือว่าไปได้นะครับแบบนี้ถือว่าไปได้แต่จะให้ดีเลยนะครับก็คือพวกเครื่องเกี่ยวกับสังฆภัณฑ์เกี่ยวกับพวกยานะครับแบบนี้ถือว่าไปได้หรือสมุนไพรอย่างนี้ก็ได้นะครับถ้าเกิดเป็นพวกไปยาพวกอะไรก็เกี่ยวกับพวกยาบำรุงร่างกายพวกอย่างนี้ก็ได้นะครับถือว่าถือว่าไปได้นะครับหรือพวกสังฆภัณฑ์อะไรก็ตามนะครับแบบนี้ให้แนวที่ออกไปแนวทาง พุทธะไปเลยนะครับแบบนี้ถือว่าใช้ได้ครับแบบนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ทีนี้จะมาไล่เรียงจุดอายุนะครับว่าจุดอายุของเขาอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวนี้อยู่ตรงนี้นะครับเมื่อกี้ไล่เรียงมาแล้วนะครับพอถึงอายุประมาณสัก สามสิบห้า สามสิบหก ตรงนี้จะเกิดเรื่องของการเสียเงินนะครับจำไว้นะครับตรงนี้ให้รู้ว่ามีการเสียเงินถ้าเกิดนะครับหนึ่งอาจจะเป็นไปได้ก็คือถ้าเกิดเราออกงานนะครับออกงานถือว่าปีนั้นออกมามีแต่การลงทุนนะครับช่วงนั้นยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับจำไว้นะครับถ้าเกิดจะลงทุนต้องเป็นลงทุนระยะยาวนะครับแบบนี้ถือว่าอาจจะเป็นการเสีย การงานซื้อเครื่องไม้เครื่องมือซื้ออุปกรณ์ในการขายนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องของการเสียเงินนะครับสองนะครับพอเสียเงินเสร็จเรียบร้อยนะครับอายุประมาณสักสามสิบห้านะครับอย่างสามสิบหกว่าสามสิบเจ็ดขึ้นไปนะครับสามสิบหก สามสิบเจ็ดขึ้นไปแบบนี้เกิดเครื่องหมาย victory ครับแบบนี้ถือว่า ถือว่าไปได้นั่นเองนะครับถือว่าหลังจากการเสียเงินเกิดจากความเครียดแล้วนะครับตรงนั้นถือว่าเป็นเรื่องของความเครียดด้วยนะครับให้ระวังและอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของสุขภาพด้วยในปีนั้นนะครับมันจะเป็น choice ใด choice หนึ่งที่ผมพูดมาก็คือ choice โดยรวมก็คือหนึ่งนะครับถ้าเกิดไม่ได้ลงทุนอะไรนะครับตรงนี้ถ้าเกิดไม่ได้เสียเงินอะไรก็ถือว่ามีปัญหาเรื่องของสุขภาพได้นะครับก็ควรระวังนิดหนึ่งนะครับการขับรถขับราทุกอย่างนะครับก็ควรระวังนิดหนึ่งนะครับทุกอย่างนะตรงนี้ก็เรื่องของสุขภาพสองนะครับถ้าเกิด ไม่เกี่ยวเรื่องของสุขภาพถ้าเกิดเราเสียเงินไปอยู่แล้วนะครับเรื่องของการเสียเงินนะครับตรงนี้ถือว่าธุรกิจช่วงนั้นเกิดความเครียดนะครับเหมือนว่าเราอาจจะมีการปรับงานในมือขวาเมื่อกี้แล้วที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับจุดอายุมีการปรับ อาจจะเป็นการออกงานแล้วมาทำเองช่วงนั้นอาจจะเครียดอยู่นะครับพอเครียดอยู่ให้รู้นะครับหลังจากปีนั้นปีเดียวนะครับเราก็จะเกิด victory ก็คือถ้าเกิดค้าขายพอต่อมามันก็เริ่มดีขึ้นนั่นแหละครับแบบนี้ถือว่าไปได้แล้วครับแบบนี้ถือว่าเครียดแล้วก็ไปได้นะครับพอไปได้ต่อจุดอายุก็ไป ไปได้ประมาณพออายุ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด ตรงนี้นะครับเกิดปัญหาเรื่องของรายรับน้อยกว่ารายจ่ายแล้วครับหรือรายรับเท่าเดิมมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นนะครับบางทีบางท่านก็อาจจะไปซื้อบ้านซื้อรถเพิ่มให้มีงวดมีภาระอะไรขึ้นมาแบบนี้ก็ได้นะครับแบบนี้ถือว่า ถือว่าใช้ได้ครับแบบนี้มีภาระขึ้นมานะครับแบบนี้ก็ ตัดปัญหาเรื่องของการโดนโกงไปนะครับแบบนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเดียวนะครับใช้คำว่าอายุ สี่สิบเอ็ดเนี่ยสี่สิบ สี่สิบเอ็ดเนี่ยประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเป็นช่วงเดียวนะครับถือว่า ถือว่าไปได้นะครับพาผ่านตรงนี้ไปก็ไม่มีปัญหาอะไรในชีวิตนะครับทีนี้ก็จะเป็นช่วงประมาณอายุ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด ขึ้นไปตรงนี้เกิด victory ถามว่ามีโชคลาภช่วงไหนนะครับก็น่าจะประมาณช่วงนี้แหละครับที่มีโชคลาภโชคลาภในที่นี้หมายถึงว่าแต่ส่วนนี้นะครับเขาถือว่ามือของคุณดวงของคุณถือว่ามาจากการกระทำนะครับเรื่องของโชคลาภที่เป็นลาภลอยพวกนี้ยังเป็นลักษณะของนะครับแทนที่จะได้มันก็ยังไม่ได้อยู่นะครับเพราะว่าเป็นโชคลาภจากการเสี่ยงมันยังไปหยุดอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะครับมันยังไม่ทะลุต้องรอทาแป้งแล้วก็ดูซิว่าเส้นนี้มันจะทะลุไปอีกไหมนะครับถ้าทะลุตรงนี้นะถือว่ามีโอกาสนะครับทีนี้ นะครับไล่เลี่ยงเมื่อกี้แล้วครับจุดอายุคำถามต่อมานะครับการถูกหวยการออกไปงานทำออกงานไปทำอาชีพอะไรนะครับก็คงมาลักษณะของการค้าขายนี่แหละครับค้าขายเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ก็ได้หรือถ้าเกิดจะทำใหญ่ก็ต้องไปการซื้อมาขายไปที่นะครับหยิบจับต้องหาลูกค้ารายใหญ่นะครับลายมือแบบนี้ถือว่ามีลูกค้ารายใหญ่นะครับก็ต้องการวางแผนให้ดีนะครับแต่ข้อดีคือมือนี้นะครับที่ผมพูดมาที่ผมไม่ได้ห่วงมากมายก็คือเขามีเส้นที่มีการต่อสู้มีความอดทนนะครับไม่สำเร็จไม่เลิกนะครับแต่ข้อเสียก็ควรระวัง เรื่องหนึ่งนะครับเมื่อการต่อสู้นะครับมีความกล้านะครับเรื่องของกล้าการกระทำเนี่ยบางทีไปเจอปัญหาช่วงที่ดวงที่เราไม่ดีนะครับอย่างอายุสักสี่สิบเนี่ยไปกล้าช่วงประมาณสักสี่สิบก็ไม่ถือว่าดีเหมือนกันนะครับเป็นช่องสองช่วงนะครับแบบนี้ถือว่าสองช่วงนะครับตัดปัญหาสองช่วงเรื่องของ อายุประมาณสักสามสิบห้าย่างสามสิบหกเนี่ยนะครับแล้วก็สี่สิบย่างสี่สิบเอ็ด สองปีนะครับ ผ่านตรงนี้ไปได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้าไม่ทำอะไรเลยนะครับช่วงประมาณอายุสามสิบห้า สามสิบหกก็ควรที่จะระวังเรื่องของสุขภาพบ้างนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นเส้นตัดแบบนี้ตัดเรื่องของการเงินตัดเรื่องของฐานะนะครับตัดการเงินตัดเครดิตแบบนี้ถือว่าหนึ่งมีความโอกาสออกงานนะครับเรื่องของการเงินก็ยัง ยังไม่ได้เท่าที่ควรก็คือมีการลงทุนมีการเสียเงินอย่างนี้ก็ได้นะครับและตัดความเครียดด้วยนะครับแบบนี้ถือว่าช่วงนั้นไม่ถือว่าดีในปีอายุสามสิบห้าย่างสามสิบหกนะครับนี่คือจุดอายุที่ได้จากการกะเท่านั้นนะครับไม่ใช่ว่าเป็น ว่าเป็นจะเป๊ะตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ให้รู้ว่าโอกาสตรงนี้เกิดขึ้นแน่นอนแต่ในช่วงราวๆนั้นแน่นอนนะครับทีนี้เส้นของทุกเส้นนะครับเรื่องของถามเรื่องของสุขภาพเมื่อกี้มือขวาก็ตอบไปรอบหนึ่งแล้วนะครับมือซ้ายเส้นทุกเส้นถือว่ามีคุณภาพแบบนี้ถือว่าโอกาสที่จะเป็นโรคประจำตัวไม่มีนะครับแบบนี้แต่ก็ควรระวังเรื่องของ การ อุปสรรคในเรื่องของ การ ทำงานนะครับเรื่องของการเงินนะครับแบบนี้ถ้าเกิดช่วงไหนที่เราบริหารดีๆก็สามารถมีโอกาสร่ำรวยได้นั่นเองนะครับมือนี้แบบว่าถือว่ามีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จได้นะครับโอเคน่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับลายมือที่นะครับแบบนี้นะครับก็คงจะให้ความรู้ประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับขอบคุณเจ้าของลายมือหรือท่านใดก็ตามที่ต้องการที่จะทำคลิปวิดีโอแบบนี้ก็สามารถติดต่อมาทางไลน์ได้เลยนะครับเบอร์โทรอยู่ข้างล่างหรือติดต่อเพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรหรือแม้กระทั่งการ ไอ ดี ไลน์ก็ได้นะครับศูนย์แปดห้านั่นแหละศูนย์ห้าศูนย์สี่สองสามนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับขอบคุณนะครับเจ้าของลายมือก็คงจบประมาณแค่นี้ขอบคุณมากๆครับ